สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปการสุ่ม R ทหาร R3 และ R4 นะครับใน Event Dungeon ซึ่งเคยทำไว้แล้วหนึ่งคลิปนะครับ ก็ในคลิปนั้นเสียหายในด้านการสุ่ม ตัวละครนะครับ แต่ว่าลงดันให้ดูแล้วนะก็คือดันโพลิงนะครับนี่นะ Event Dungeon เนี่ยนะครับ อย่างที่บอกนะครับมันจะหมุนมาเรื่อยๆนะครับ ก็แวะเวียนมาดูนะครับ แล้วก็ลงล่านะครับ วันนี้จะไม่ลงให้ดูนะครับ วันนี้จะสุ่มตัวเมื่อกี้ไปลงมาแล้วรวมแล้วประมาณ12 รอบ เมื่อคราวที่แล้วได้11หอถ้าจำไม่ผิดนะครับ เปิดได้ม่วง 2 ตัวนะครับทีนี้มาดูกันนะครับ 12 นะครับ 12 ชิ้นนี้จะได้ม่วงกี่ตัวนะครับ โดยทั่วไปผมก็จะลงได้ประมาณ 10กว่ารอบเนี่ยนะแล้วก็ขี้เกียจละเหนื่อยเหนื่อย โอเค มาดูกัน เด็ก โอ้เด็กตัวนี้ยังไม่มีโอเค ขี่ กิฟฟอนนะโอ้ยตัวนี้2ตัวแล้ว ไอ้3ตัวแล้ว4ตัวว้าเจ้า ขอ5สิลบมากลบมาก5ตัวโอ้ปลาโฟเอ้ยปลาโฟตัวนี้โอ้ย ใช่ป่ะ ปลาโฟปลาโฟเวทนี่เวทน้ำป่ะ5ตัวนะครับได้ปลาโฟเวทน้ำป่ะ ไอ้ปลาโฟตัวนี้มีแล้วบาจังบาจัง นี่ก็ปลาโฟเวียดนามคือตัว S เนี่ยไม่ใช่ตัว ตัวนี้ดีนะครับผมต้องการพอดีเพราะว่าผมต้องการส่วนผสมของ ตัวนี้กล่องนะ SS เนี่ยไม่ใช่ตัว S นะครับ SS นี่คือมันแรงกว่าปกติแรงกว่าตัวเดิมเท่านั้นเองต้องเป็นตัวซึ่งเป็นนี่นะครับตัว S นี่ต้อง S อย่างนี้นะครับคนละแบบกันนะ SS อย่างนี้คือเวลาสุ่มมาเนี่ยมันจะมีสุ่มแบบธรรมดาก็คือไม่มี S นะครับก็เห็นว่าตัวธรรมดาไม่มี S กับสุ่มแบบอีกอันนึงคือมี S1 แล้วก็ S2 ซึ่ง S2 เนี่ยมันจะแรงกว่าแล้วมันจะมีโอกาสดูดเลือดได้ดีกว่านะครับนี่นะครับ อ้าวผิดผิดผิด แล้วก็อยู่ไหนครับ ต่อไปนี้ผมก็จะมุ่งหน้าตั้งหน้าตั้งตาล่ากล่อง อ๋อยังขาดอยู่นี่ <laughs> ยังไม่มีนึกว่าใช่นึกว่าเป็นส่วนผสมมัน อ๋อนี่อ๋อผมอ๋อนี่ ฮาปปี้ ผมนึกว่าเป็นปลาโฟตัวนี้เนี่ยเลย ไม่ใช่นะมันเป็นปลาโฟซ้ำก็น่าเสียดายน่าเสียดายโอเค สรุปแล้วยังไม่ได้ตัวผสมเลย <laughs> แต่ก็ได้เพิ่มมาอีกกิฟฟอน ถือว่าดีครับถือว่าดี นะครับ5ตัวเลยนะ5ตัวเลยรอบนี้ถือว่าได้ดีครับได้ดี กิฟฟอนนะครับขี่กิฟฟอนอันนี้ก็โอเคนะครับถือว่าโอเคเลยแล้วก็ skill นะอมตะนะครับแล้วก็ถ้าเขาเป็น S นะครับเขาก็จะมีโอกาสดูดเลือด4อันนี้ตัวธรรมดาใช่ไหมครับ แล้วก็ตัว S1 นะครับนี่ นี่ครับ S1 ก็จะดูดเลือด8นะครับ8จะแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ ตัว S2 นี่จะ ดูดเลือด12 เปอร์นะเวลาเขาโจมตีปกติเนี่ยเขาจะดูดเลือดด้วย ผมค่อนข้างจะชอบตัวนี้ในทหาร battle มัน skill โหดดีนะฮะ skill ทีนี่หัวแตกเลย โอเค อีกตัวหนึ่งคืออะไรอ๋อ deck ธรรมดานะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่มี deck Lord นะ ผมมี deck Evolution นะ อีกตัวหนึ่งอะไรวะ ออบาโฟตัวเดิมซ้ำโอเค นี่นะครับ วิธีหาไม่ยากครับ ผมเคยได้พวกวาคิรีพวก ม้าดำนะครับ แต่ว่าเป็นตัวธรรมดานะ ไม่ใช่ตัว S นะครับ ออกหมดนะฮะออกหมด นอกจากว่าพวกขั้นสูงๆพวกทหารรุ่น 8 ทหารรุ่นอะไรพวกนี้นะไม่มีนะไม่ค่อยออก หรือไม่ออกเลยก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าไอ้ตัวนี้ออกนะครับ ตัวนี้ออกนะตัวพวก เนี่ยครับพวกนี้ออกนะครับ แล้วก็พวกกิฟฟอนนะครับออกนะครับ แล้วก็ม้าดำออกแล้วก็พวกขี่หมาออก knight ขี่หมาอะไรเนี่ยออกนะออกเคยได้อยู่นะครับ แล้วก็พวก พีซพวกไฮพีซซึ่งเป็นสายฮิวโลลิ นะออกนะครับออกสามารถมาหาสุ่มได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะปั๊มเลเวลก็คงจะต้องเสียเวลาปั๊มหน่อยเอาละเรื่องวิธีหาก็คงไม่ต้องโอ้บอสนะครับ ผมไม่ได้ ชาวผมทำเรียบร้อยแล้ว เมื่อเที่ยงนะฮะเมื่อ 00 นาฬิกาผมไปแล้วมัน bug นะครับ แต่ว่าผมก็ไปตอนเที่ยงวันของวันนี้ใหม่นะก็ได้มาแล้ววันนี้เหลือตัวสุดท้ายนะครับ ถ่ายคลิปไปแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ลงนะยังไม่ลง อะไรเนี่ย ผมไม่มีดาบ เราว่างก่อนนะครับ ตอนนี้ถึงตีโคบอน อ๋อกี่อ๋อ quest อ่ะ โอเค ผมก็คงจะไม่ลงไปล่าละ เพราะว่าเหลืออีก2อันเดี๋ยวอาจจะลงล่า อ้าวทำไมค้างล่ะ โอเค ถ้ามันค้างอย่างนี้บางทีโปรแกรมมันอาจจะเสียหายนะครับ ขอจบคลิปเลยแล้วกัน เดี๋ยวค่อยแก้ไขโปรแกรมDroid 4X ซะหน่อย ขอบคุณเพื่อนที่ติดตามมารับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ